สบายดีทุกคนสบายดีเอชที่ทีนะหนาหางอินดี้ตอนทับเขาซูซองส่งไอ้น้องสาวเราขมวดมาทุกคนมูลนิธิหันตู่หันสีพาทุกคนมาเบิ่งซัดเลี้ยงอยู่ในเฮือตนตู่เนาะทุกคนเนาะว่าส่วนเศรษฐกิจเงินเฟ้อเงินอย่างแบบมีแต่อยู่เฮือนตู่หันเลี้ยงซัดอย่างแน่เนาะแบบไว้แมเมาแก้ไขครบควอยู่ในเฮือนในซานอย่างนี้นะไปวันนี้ก็เพื่อเป็นการบุสีเวลานะเพราะว่าจะมีกระํำแล้วเป็นส่วนที่แบบยามแรงก็เปิดกระใกล้พอดีเนาะทุกคนเนาะ ลับไปเบิงน้ากันเลยว่าอยู่หัวตู้ขันเหลียสัตว์เหลียงนี่น,นอกแบบนี้ไปในสัตว์ที่หนึ่งทุกคนนอกแต่ว่ายอมทานด้เกลือทุกคนเพราะว่าเจอว่าวูบกันละเลยทุกคนเนาะพวนี่แี่จะมีเป็ดเนี่ยนะทุกคนเนาะมีเป็ดแล้วก็มีห่านมีห่านนำทุกคนมีเป็ดมีห่านมีไก่นั้นทุกคนเนาะจะว่า สามซัดแล้วมันมาทุกคนสามสามสามประเภทเนาะสามซัดที่เอิญในสื่อนะหนึ่งกับป็ดตรงกะไก่เนาะสามกับห้านาะทุกคนเนาะที่ทางในก็มีนะทุกคนเนาะก็แบบใหญ่ใหญ่ใหญ่ยังไปสัดที่ส่งที่สามที่สี่มันบบารละวันนเลยกระจ้าะแม่นเบน้ำนาทุกคนเนาะตู้หันเลี้ยงเบน้ำกรว่าบุพเพไปเบื้องเบนมาเบุงเป็ยนน้อยนาทุกคนนะเพราะว่าอยู่อันนี้ยังมีเป็ดน้อยอีกเป็ดมีเป็ดใหญ่แล้วก็เป็ดน้อยเป็ดอนุบาลน้ำนาทุกคนเนาะ จะอยู่ในคออันนี้จะเป็นอนุบาลคอที่สองดูน้ทุกคนเนาะนี่จะเป็นคอที่หนึ่งคอที่หนึ่งก็อยู่ในพวกทุกคนยังนิ่อๆแบบหกกบหากกระเบาะหากกระเกิดนะทุกคนเนะีแบบ่ยนี่ก็ยังหากกระเบาะหากกระเกิดก็ได้หกตัวนะทุกคนเนาะแบบเปิ้นออกมาโหรายนะไปมันครับไปบิ้งโตเบสนะทุกคนเนาะ เบ่กจัจะยังบมอท่านได้มาเนาะทุกคนหาก็มาตัวเดียวเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอันเพิ่นบ่สบายแน่ยเบตัวนี้ม,มาโตมาก,กจัจะปีนเข้ามาในคอกแล้วทุกคนนะี่หมูเนาะทุกคนเนาะหมูหมูไอ้ตายปูยังบ่ทันได้เกลือซ้ํานึงนทุกคนเนาะแต่ว่าปีนโคกปีนยังอย,งอยู่ทุกคนอุลุยอยู่เนะาะปู4ตัว ตัวตัวผู้สงตัวเมส่งนะทุกคนเนาะนี่อันตัวที่ใหญ่ๆเพิ่นขึ้นมาเคาเนี่ทุกคนนี่จะเป็นตัวเม่เนาะตัวแม่ทางพูดกับตัวเมส์ทุกคนเนาะส่งตัวยูกางนี่จะเป็นตัวผู้กะเลี้ยงแบบเป็นคู่เป็นคู่นะอันนี้ก็จะเป็นซัตอยู่ในเฮนตู้คูอเดียวทุกคนเนาะนอกจากหมูจักเป็ดจักไก่จักแบแล้วปายเฮากับไปเบิ้งว่ามีซั์อื่นอย่างอีกซั์มีอย่างทุกคนมีเบมีหมูมีป อันนี้จะเป็นว่ายบินนะทุกคนเนาะจะเป็นเลี้ยงป่านะทุกคนเนาะเบิกตู้ไปเบิกหัวหานกันเลยทุกคนเลยอันเอาหัวหานกันเนาะหัวหานจะอยู่นี่โอ้นี่หัวหานใหญ่เอาหัวหานน้อยนี่มากกะป่านะทุกคนเนาะจะเลี้ยงป่านาเนะทุกคนเนาะแก๊ปุ๊บซิขึ้นมากินกับพ่อทุกคนเนาะนี่นี่ก็จะเลี้ยงป่านี่ทุกคนเนาะ เลี้ยงป่ามีปลาดุกทุกคนเนาะปลาดุกแล้วกับปลาเข่งทุกคนตู้จะเลี้ยงปลาดุกปลาเข่งไว้แต่ว่าทุกคนผู้เห็นเราเห็นแต่แบบมันขึ้นมาตอกินหัวหานของอย่างแบบนี้นะอันนี้ตู้ก็จะเลี้ยงเสียนะทุกคนเนาะมาซัดชัดที่เธอเดี๋ยวนี้พวกทุกคนนี่ก็จะเป็นอ่างกบนะทุกคนเนาะนี่กบมันก็กบแต่ว่าจะเห็นนะทุกคนเนาะเพราะว่า แบบมันดีมันลบอยู่ในในในอันนี้นะทุกคนในท่อท่อยากนะทุกคนเนาะนี่กับมีกบมีเขียดมีเป็ดมีไก่มีปลาแล้วกับมีเบสทำนานทุกคนเนาะว่ากินเลยทุกคนนี่แบบกำลังสิเกลือนายามแรงกำลัลงแบบตะวานให้กินก่อนนอนทุกคนนอะแล้วเ่ากะจังเพือปิดเกลืออย่างาาาาาแต่ว่าวาดเข้าให้สุลก่อนแต่ว่า ตบยุ่งยับยิ่งยับยิย่งย,ยับขนาดเลยก็บ่มีหลายนะทุกคนเนาะหานี่ก็ส่งตัวตัว,วตัวผู้ตัวผู้หรือว่าตัวเมฆเลยย่งบูฮูเลยทุกคนกำลังกินกินข้าวนะทุกคนนอะนแบบบานข้าวบานยางให้กินนะเป็ดอยู่คอกน้อยตัวผูก้กะว่นอยู่นะทุกคนเนาะเพราะว่าเห็นนั่นเป็ดแม่นะเห็นเป็ดแม่เป็ดอยู่ทางโน้นนี้ยากินข้าวกินยางเนาะบาน อย่ายาย่ายังไปเลยคุณแล้วก็ไปเบิ่งลูกหวงนอทุกคนนะเพราะว่ามือนั้นมือมือนะตู้หันในไทยทุกคนเบิ่งว่าตู้หันนะั้นไงตู้เห็ดผสมพันธุ์กบนอนทุกคนนอะนแต่ว่าตอนที่ตู้หันให้ทุกคนเบิ่งหันแหละคบมันยังตัวน้อยอยู่ตัวน้อยเพามันเป็นลูกัวงลูกอย่างนะั้นมันยังตัวน้อยตัวอย่างนี้นอนทุกคนนาะมันเค่กลับมาเบิ่งว่ามันชิ้นใหญ่สำใด้แล้วบ่ะ พัฒนาการของลูกกุบลูกหัวลูกอย่างค่ะทุกคนมันใหญ่สั่มไหนแล้วเนาะมาบบบนี้ค่ะบึ่งกันเลยอืออทุกคนแบบมันมันกันโบตัวใหญ่เป็นไรแต่ว่าก็เห็นเนาะเพราะว่ามือก่อนทันที่ลงให้ทุกคนเบึ่งทันมันจะตัวน้อยนี่นคนุณมันจะตัวน้อยแบบเวลาเอาถ่ายแบบนี้มันจะบุหินเนาะแต่ว่ามือนี่หันหินแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นช่วงระยะอยู่ ห้ามือหมดทุกคนน่าสัพมันห้ามือกระตูใหญ่สมนี้นาะทุกคนเนาะเป็นได้ทุกคนสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในเฮนตู้เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเบ้ฮันยังยังประธานในมานทุกคนเนาะตูไทายคนเบื่อกินค่ะเบ้ค่ะตัวเดียวเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเบ้ที่เหลือฮันจะอยู่อยู่ลุ่มอยู่ลุ่มเนาะทุกคน ยังกินหย้ากินอ,อย่างอยู่เนาะก็จะมีหกตัวอยู่ในเือนเบอยู่ในเือนว้าวหกตัวแต่ว่าตอนนี้เกือแล้วนะทุกคนเกือแล้วกําลังแบบตอตกำลังยุ่งหยับยุ่งหยับเลยปานกินข้าวคือกินนี้แต่ว่าอันนี้กินกินอย่างกินข้ามนะทุกคนกินห้ามห้ามแล้วก็ปุ่นหัวอาหารนำ เป็นไรทุกคนมันนี่อันสัตว์เลี้ยงอยู่ในเฮือนตู้กะจะมีซับนี้เราทุกคนนนหนึ่งก็จะมีเป็ดสองไก่สามห่านสี่ปลาลุกห้าปลาขิงหกกบนาะทุกคนเนาะมันบอกเบะเจ็ดเบ่นเบะ ดูไล่ข Ele ้าวแล้วทุกคนแบกขันว่าตูไร่ข้าวกับบอกตู้เนี่ยทุกคนเดยคือว่ามีเจ็ดอย่างนะทุกคนนะที่อยู่เหมือนตู้หันเลี้ยงกัคือทุกคนเห็นนี่แหละแบบว่าเลี้ยงพอได้ประทั่งอ่านแก้ไขครอบครัวเนาะเวลาแบบบรทุกท่านพะว่วนนี้เป็นช่วงที่เศรษฐกิจเงินเฟ้อนะทุกคนเนาะส่วนนี้จะเป็นส่วนที่แบบเศรษฐกิจเงินันมันเฟ้ออันสินค้าข้าวโองหันแพงแพงแพ้แพงว่าไม่ได้ว่าแต่แบบ แหงอย่างเดียวเนาะข,ขึ้นขึ้นหลายขนาดเลยแบบเกือบทุกเครื่องของเต่ละสินค้าเนาะเพราะว่าเงินบาทเงินบาทขึ้นแหงเงินฟือแต่ว่ามีหันตู้กนกะเห็นหลแล้วว่ามีสัปนี้กะแก้ไขได้หลายเนาะทุกคนบริเวณว่าแก้ไขบุได้หลายได้เฮลียามนี่เฮาก็แก้ไขได้แบบเออบุมีเงินบุมีอย่อางกับไปหาเนาะไปหาแบบจับเอาเป็ดเอาไก่เอายังอยู่ในเฮงือนในซานฮามีแหละ มาเฮ็ดยูเฮ็ดกินแบบนี้นะเอาวันนี้ก็ตูหันกะมาถ่ายให้ทุกคนเบิงนะเพราะว่าคลิปก่อนหันตู่หันได้บอกว่าสิพาทุกคนหันมาบึ่งสัตว์เลี้ยงอย่อนตูเนาะว่าตูหันได้เลี้ยงสัตว์อย่างไงแบบมาเปลี่ยนเศรษฐก,กิจในครอบครัวของตูแก้ไขครอบครวัวตู่ก็ได้มาถ่ายให้ทุกคนเบิงนะเนาะอ้ามวันนี้ก็ขอสิ่ากันไปกะขอขอบใจน้ำทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามครับชมส่งไอ้องสา,าวเราคำมวนเอาคระว่าในคลิปนี้มีเสียงเน่ยค่ะพระพุทธจีน ขอโทษขออภัยน,นั่นเหลายนะทุกคนเนาะเพราะว่าบางคลิปที่ตู้ว่าไปกะม,มันคอมเมนต์กะจะว่าวากึ๊กกะกะนะกะตูกมม้ก็ยอมท้ามนะทุกคนเนาะแต่ว่าตู้ก็สิภายใยางปรับเปลี่ยนท่านใดค่อยปรับค่อยเปลี่ยนไปเนาะแล้วก็สุดท้ายแล้วจะลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้โหาาอกน,น้องสาวเราขำม่วนเฮ่านี้เด้อลืมติดตามคลิปต่อไปของตู้เนาะว่าตู้ฮันซีเฮ็ดคลิปยังต่อไปเพราะว่าเศรษฐกิจ์ฟื้นแบบนี้นะทุกคนเนาะบุงบัวสิเฮ็ด คลิอย่างไรแต่ว่ากัดทิดตามต่อไปนอ้องกระตูหันสิค็ดคิดคิปอย่างวันนี้กระตูกับซิลิโคตัวไปก่อนนะทุกคนเนาะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อ